นักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนตราดตระการคุณประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยปฐมพยาบาลก่อนส่งโรงพยาบาลตราดครับ เหตุนักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนตราดตระการคุณประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บรายนี้เกิดขึ้น เมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 15 ตุลาคม อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ให้นำผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มส่งโรงพยาบาลให้ด้วยหลังรับแจ้งจึงนำกำลังรุดไปให้ความช่วยเหลือที่บริเวณถนนสายเนินตะแมวตรงข้ามหมู่บ้านเจริญสิริเฮาส์หมู่ 12 ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราด เมื่อไปถึงพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีน้ำตาลหมายเลขทะเบียนกไก่ททงกไก่688 ตราดล้มคว่ำอยู่ริมถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บนั่งอยู่จึงช่วยปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้นทราบชื่อต่อมาว่านางสาวพิมพการเชื้อกูลชาติอายุ 16 ปีอยู่บ้านเลขที่ 290 หมู่ 2 ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราดเป็นนักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนตราดการคุณ สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุจะไปโรงเรียนเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักชนฟุตบาทและล้มลงทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดแล้วได้มอบรถจักรยานยนต์ให้ญาติที่มีบ้านพักอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุในการดำเนินการต่อไปครับ